แสดงความยินดีกับหนุ่มหมากปริญด้วยค่ะ ที่สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากเวที Content Asia Awards 2020 มาครองได้สำเร็จค่ะ เป็นอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จของพี่เทียนหรือว่าหมากปริญค่ะ จากละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Male Lead in a TV Program นะคะ จากเวที Content Asia Awards ที่เพิ่งประกาศผลผ่านทางออนไลน์ไปเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งงาน Content Asia Awards 2020 นะคะ จัดขึ้นปีนี้เป็นครั้งแรกโดยนิตยสาร Content Asia ที่รวบรวมและก็นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการตลาดคอนเทนต์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ซึ่งมีประสบการณ์กว่า 14 ปี โดยช่อง 3 ของเรานะคะ มีชื่อเข้าชิง 5 สาขารางวัล แต่สามารถคว้ามาครองได้ 1 รางวัล โดยหลังจากทราบว่าตนได้รับรางวัลมาก็เข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณผู้จัด พี่แอนทองประสม แล้วก็ผู้กำกับพี่แอลอำไพนะคะ ที่พี่แอลอำไพพรโทษทีค่ะ รวมถึงทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกท่าน ผ่านทางอินสตาแกรมของค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยรีวิวบันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหมากปริญมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ